หนูไม่ชิมนะ
ขอบคุณนะเจ้าตัวเองยืนเหนื่อยงองเหงื่อแตกเลยเดี๋ยวก่อน รอบหน้าอาจจะอยู่ห้องแอร์ก็ได้ ในโลตัสนะ <laughs>
ไม่ชิม
ขอบคุณนะคะไม่ชิมใช่ไหม
ไม่ชิม
ชิมเองก็ได้ กินให้หมดนะต้องกินให้หมดนะไม่หมดแต่ตามไป เดียว
นั่นแหละ
ไป
ยาพูดเดี๋ยว
พวกผม ก็พูดอย่างเดียว
เอาข้าวโพดเดียว
แถมให้แล้วนะ
มามานั่งเลย นั่งเลย ยี่สิบบาทใช่ปะ
ยี่สิบบาทแต่เอาแป๊บนึงเอาประกอบ เดี๋ยวทำซิปก่อน เดี๋ยวเขามาเอา มะม่วงหอยแครงลาได้เผ็ดพอดี
ใช่ตรงนั้น
มันเหมือนฝนจะตกนะไม่รู้เนี่ย มันอบอบไงไม่รู้อะ
เจ็บ
ใช่ครับพี่ ไม่ดันไม่ได้ไม่ไม่แข็ง
ช้า
อืมไม่แข็งนี่ดีกว่า
หนูว่ามือไวมาก
ฮะ
หนูว่ามือไวมาก ไปเรือเป็นอะไรไหม
โยมนั่นนี่นั่นไม่ได้
เนี่ย
ขอบคุณนะจ๊ะ ไว้มาอีกนะ
มาแน่
หอยนางรม
แป๊บนึงตรงนี้มาตรงนี้มามาแม่มา
แต่ถ้ายุ่งนะ รถจะเอาคืนให้หมด รถรถจะเอาคืนให้หมด
เอาดิกบใจร้าย
ซื้อให้แล้วเหรอซื้อรถให้แล้วเหรอ
ซื้อแล้วเมื่อวานซื้อนี่สามยั่วเขาเอาไปแอบอยู่ข้างในซอกเลยก็อยากได้จัด
เมื่อวานนี้ อยากได้จัด
สามร้อย
สามร้อยนะ รถ บี เอ็ม
คือเมื่อกี้งานร้านเยอะๆนี่ก็ไปกันเขาได้กันหมดแล้วใช่ไหม
ได้หมดแล้วได้หมดแล้ว
แม่ ตัวเอง คิวที่ ได้จดยัง
ไม่ได้ไม่ได้จด
อ่ะมาสั่งได้เลยจ้ะมาเข้ามานี่เลยจ้ะ
อ้าว อ้าว เฮ้ย
ม่วงประกอบ
มะม่วงอย่างเดียวข้าวโพดไหม เอาข้าวโพดเอาข้าวโพดปนกันหรือว่าเอาม่วง
เอาม่วงเดียวยำหอยแครง
โอ้ย
ประกอบถุงหนึ่งหอยแครงถุงหนึ่ง
เผ็ดไหมปลาร้าไหม
ไม่ต้องเผ็ดมากปลาร้าไม่เอา
ปลาร้าไม่เอาปลาร้าไม่เอาแบบด้าน เผ็ดกลางนะ เผ็ดเผ็ดกลางเผ็ดน้อยก็เผ็ดน้อย
เอาเผ็ดเลย เผ็ดกลางก็ได้
ยาวให้
ประกอบใช่ไหมแจง
ใช่
กับอะไร
หอยแครงแล้วถุงลูกหรือยังทำได้ยัง ประกอบถุงหอยแครงถุง
อ่ะเพลงลองชิมลูกนี้หอยแครง ได้ไหม ทิ้งด้านข้างเลยลูก
ฮัลโหล เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะ
ปลาทูปลาทูนิ่มปลาทูนิ่มเออโลละร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งใช่ไหม
อ่ะ นะ
ให้ไปสองโลครึ่ง
สั่งแบบ
เก็บแป๊บ
สั่งได้เลยครับ
เอาอะไรอีกจ้าสั่งเลยจ้ะหอยแครง อย่างเดียวเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เผ็ดไหมปลาร้าไหม เผ็ดได้ปลาร้าได้
ร้อยยี่
ขอบคุณนะจ๊ะ ที่หลังสั่งมาเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ที่บ้าน
<laughs> โทรสั่งมา
<laughs>
ถ้าหนุ่มๆผมไปส่งที่บ้านได้เลย
อ่ะลองชิมดูก่อนค่ะ
ยำหอยแครง
อะไรพวก เดี๋ยวใส่มาใส่มะม่วงมันเปรี้ยวอีกนะ เอ้ยบอกไว้ก่อน อันนี้
ยำหอยแครง
ต้องลองกินไหม เอาไหมปนกันไหม เดี๋ยวหอยแครงอย่างเดียว มันเป็นไข่แดงเค็มมัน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 จะเอาไหมอ่าเห็นไหม มันต้องเอา มันจะมันมันเพราะว่าผมกินแล้วมันอร่อย
คนที่ว่าเมื่อวานมีคนแน่เลย แต่คนนี่มีคนเนี่ย เมื่อวานแน่ใจ ว่าเขาไม่รอ
มันเนี่ยมันกินกับหอยแครงเข้าเป็นเข้าจริงๆแล้วก็ปูปูจืดกับไข่ไข่แดงเค็มเข้า โอ้ย
ไม่ถูกยำหอยแครง
หอยแครงอย่างเดียวเนาะ ปลาร้าไหมเผ็ดไหม
นะ
ปลาร้าไหมคะ
เอาพอดีไม่เอาเผ็ดไม่ต้องเอาเผ็ดมาก
ปลาร้าไหม
ปลาร้า
ใส่ปะ ใส่ได้นะ
ได้ได้
ไม่เผ็ดมากนะคะ
อ่า
ร้อยยี่สิบจ้า นะคะ
ขอบคุณนะคะ ใจจ้า พี่ลองชิมก่อน เผื่อรสชาติอะไรเพิ่มได้บอกได้เลย อะไรเพิ่มไหม
ใส่มะนาวด้วย
เดี๋ยวถ้าใส่มะม่วงมันจะเปรี้ยวอีกนะ
อ๋อใส่มะม่วงด้วย
ใช่ คุณเนื้อหอยแครงสวยเนาะ
อืมสวย
อ้าว ขาด มันขาดแล้วมันไม่ติดกาวไง
แปดสิบบาทจ้ะ
แดงเอาถุงไหมถุงร้อนไหม ถุงร้อนไหมแป๊บนึง
เซเว่นหัวเบลเลอร์เลย
นั่นแหละอย่างนั้นเบอร์เบอร์เบอร์เล็กอะ ขอเคลียร์พื้นที่แป๊บนึง ไปเรื่อยแบบ